วิชา ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การใช้องค์ความรู้เป็นฐานเพื่อการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร แบบภาวะผู้นำองค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรแบบบูรณาการ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ การทำงานเป็นทีมของบุคลากรในทุกระดับ เพราะการทำงานเป็นทีมถือเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จองค์กร เนื่องจากองค์กรการเรียนรู้มีลักษณะการทำงานที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายหน่วยงาน หลายระดับ การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ประชาชน และผู้รับบริการ การทำงานเป็นทีมหมายถึงการร่วมกันทำงานของสมาชิกที่มากกว่าหนึ่งคน โดยที่สมาชิกทุกคนจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน ตัดสินใจทำอะไรแล้ว ทุกคนต้องยอมรับร่วมกัน และต้องร่วมกันทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น การทำงานเป็นทีมจึงมีความสำคัญในทุกองค์กร ในการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของหน่วยงาน การทำงานเป็นทีมมีบทบาทสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กร ที่ต้องอาศัยความร่วมมือของกลุ่มสมาชิก ทั้งนี้ลักษณะที่สำคัญของทีมมีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของบุคคล หมายถึงการที่สมาชิกตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีความเกี่ยวข้องกันในกิจการของกลุ่มหรือทีม ตระหนักในความสำคัญของกันและกัน แสดงออกซึ่งการยอมรับต่อกัน การให้เกียรติกัน สำหรับกลุ่มขนาดใหญ่มักมีปฏิสัมพันธ์กันเป็นเครือข่ายมากกว่าการติดต่อกันแบบตัวต่อตัว สอง มีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายร่วมกันหมายถึง การที่สมาชิกกลุ่มจะมีส่วนกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมร่วมกันของกลุ่มหรือทีมโดยเฉพาะ จุดประสงค์ของสมาชิกกลุ่มที่ต้องสอดคล้องกับองค์กร มักจะนำมาซึ่งความสำเร็จของการทำงานได้ง่าย สาม การมีโครงสร้างของทีมหรือกลุ่มหมายถึง ระบบพฤติกรรม ซึ่งเป็นแบบแผนเฉพาะของกลุ่ม สมาชิกกลุ่มจะต้องปฏิบัติตามกฎหรือมติของกลุ่ม ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มแบบทางการ หรือกลุ่มแบบไม่เป็นทางการก็ได้ สมาชิกทุกคนต้องยอมรับและปฏิบัติตามเป็นอย่างดี สี่ สมาชิกมีบทบาทและมีความรู้สึกร่วมกัน การรักษาบทบาทที่มั่นคงในทีมหรือกลุ่ม จะมีความแตกต่างกันตามลักษณะของกลุ่ม รวมทั้งความรู้ความสามารถของสมาชิก โดยมีการจัดแบ่งบทบาทและหน้าที่ ความรับผิดชอบ กระจายงานกันตามความรู้ ความสามารถ และความถนัดของสมาชิก จะเห็นได้ว่า องค์กรแห่งการเรียนรู้จะเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับภาวะผู้นำในองค์กร ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรการเรียนรู้ ให้ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในการขับเคลื่อนดังกล่าว ต้องมีบุคลากรเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างบูรณาการ และใช้ความรู้เป็นฐานในการพัฒนาองค์กรให้ก้าวทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลก องค์กรที่ใช้ความรู้เป็นฐาน เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในปัจจุบันว่า องค์กรที่มีความเป็นเลิศนั้น จะต้องสามารถสร้างองค์ความรู้และมีการบริหารจัดการที่ดี ด้วยเหตุนี้ องค์กรจึงให้ความสนใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าว เช่น ทุนทางปัญญา การประเมินศักยภาพ การพัฒนาขีดความสามารถขององค์กร การเน้นการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา การริเริ่ม กิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาทรัพย์สินด้านความรู้ของบริษัทเป็นต้น ประเด็นดังกล่าวเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบว่าจะต้องจัดองค์กรและบทบาทที่เหมาะสมของผู้นำควรเป็นอย่างไร แต่แน่นอนว่าจะต้องแตกต่างไปจากเดิม อย่างน้อยจะต้องเน้นที่บุคลากรในฐานะที่เป็นทรัพย์สินที่สำคัญขององค์กร โดยผู้นำจำเป็นต้องมีความสามารถในการดึงดูดและรักษาบุคลากรที่ดี มีความรู้ความสามารถให้อยู่กับองค์กรได้ยาวนาน ผู้นำต้องรู้จักวางคนเหล่านี้ให้เหมาะสมกับการเป็นสินทรัพย์ทรงคุณค่าขององค์กร เพื่อให้คนเหล่านี้พึงพอใจที่จะใช้ศักยภาพสูงสุดของตน ให้เกิดประโยชน์ต่อด้านภารกิจเชิงกลยุทธ์ และกิจการขององค์กร ผู้นำต้องสามารถสร้างบรรยากาศให้เกิดความท้าทายขึ้น โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตน จากแนวคิดเดิมที่บริหารไปตามภาระหน้าที่ทางการบริหาร ไปสู่การมุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่ใช้องค์ความรู้เป็นฐานแทน ซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับสมมติฐานตามแนวบริหารจัดการเดิมที่เชื่อว่า การที่ผู้บริหารสามารถควบคุมและกำกับผู้ใต้บังคับบัญชาได้นั้น เป็นเพราะผู้บริหารมีอำนาจ มีความเข้าใจ และมีความรู้ในงานที่ทำมากกว่าพนักงานที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตน ด้วยเหตุที่ผู้บริหารไม่สามารถทำงานเชิงปฏิบัติได้ดีกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาดังกล่าว จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงบทบาทการบริหารจัดการของตนใหม่ ไปสู่บทบาทของผู้กำหนดวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สำคัญของงานโครงการ เป็นผู้กำหนดบทบาทวาระของงาน และอำนวยความสะดวกด้านติดต่อสื่อสาร การให้บริการและอำนวยความสะดวกด้านทรัพยากรในการทำงานของกลุ่มอย่างเพียงพอ ตลอดจนช่วยเป็นตัวกลางเชื่อมโยงให้เกิดการประสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพนักงานกับลูกค้า และผู้สนับสนุนปัจจัยของตนได้อย่างมีประสิทธิผล ดังนั้น ผู้บริหารที่อยู่ในสถานการณ์ของการทำงานที่ใช้ความรู้เป็นฐานเช่นนี้ จำเป็นต้องเปลี่ยนบทบาทลดการเป็นผู้นิเทศงานให้น้อยลง แต่เพิ่มบทบาทการเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือ ผู้บริหารต้องมีหน้าที่สำคัญในการช่วยพัฒนาความเป็นผู้นำให้แก่พนักงานของตน ที่มีทั้งความรู้ความสามารถด้านสติปัญญา และความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคในงานให้เจริญงอกงามขึ้น ในประเด็นเช่นนี้ ผู้นำจำเป็นต้องมีความสามารถในการพัฒนาด้านพฤติกรรม มุ่งเน้นการใช้ภาวะผู้นำร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชาของตน การขับเคลื่อนองค์กรแห่งการเรียนรู้ ในการขับเคลื่อนองค์กรแห่งการเรียนรู้ไปสู่ความสำเร็จ บุคลากรทุกคนในองค์กรล้วนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ทั้งผู้นำและทีมงาน นอกจากมีภาระงานตามขอบข่ายที่ตนเองรับผิดชอบแล้ว ต้องทำงานสอดคล้องประสานกันอย่างลงตัว รวมทั้งต้องมีวิสัยทัศน์องค์กรร่วมกัน มีปัญญารอบรู้ในภาระงาน มีความสามารถในการปฏิบัติงาน มีความจริงใจทั้งต่อคนและต่อองค์กร มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ มีธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความเด็ดขาด แน่วแน่ ดังนี้ วิสัยทัศน์ Vision คือ การมองภาพอนาคต จากจินตนาการของผู้นำและทีมบุคลากรในองค์กร โดยมีพื้นฐานอยู่บนความเป็นจริง และกำหนดจุดหมายปลายทางที่เชื่อมโยงกับภารกิจ พันธกิจ ค่านิยม และความเชื่อเข้าด้วยกัน แล้วมุ่งสู่เป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งเป้าหมายดังกล่าว ต้องชัดเจน ท้าทาย มีพลัง และที่สำคัญคือ ต้องมีความเป็นไปได้ รวมทั้งผู้นำและทีมบุคลากร ต้องมีคุณลักษณะร่วมกันดังนี้ หนึ่ง มองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ และที่จะมีผลไปข้างหน้า สอง คาดเดาอนาคตได้ตรงกับความเป็นจริง ด้วยทัศนวิสัยในการมองครบทุกมิติ สาม มองเห็นการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งภายนอกและภายในจากวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ สี่ คิดสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระไม่ยึดติด ห้า เมื่อนำไปใช้ต้องได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพ วิสัยทัศน์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคต เป็นจุดเริ่มต้นของพรุ่งนี้ที่ผู้นำและทีมร่วมกันคิด สร้างและขับเคลื่อน และเป็นอนาคตที่เป็นจริง เชื่อถือได้ เป็นเป้าหมายที่องค์กรมุ่งไปให้ถึงการเป็นองค์กรการเรียนรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงาน Competency เป็นความสามารถในการขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นั้น ทั้งผู้นำและทีมบุคลากรต้องมีคุณลักษณะที่เหมาะสม กล่าวคือ มีความสามารถทางเทคนิคและวิธีการ มีความสามารถในขอบข่ายของหน้าที่ มีความสามารถเกี่ยวกับการวิเคราะห์ มีความสามารถในการใช้ความยุติธรรมอย่างมีเหตุผล และรวมถึงต้องมีคุณลักษณะอื่นๆอีกดังนี้ หนึ่ง การเปิดรับและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา สอง การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมขององค์กร และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมของบุคลากรในองค์กร สาม การมีความเชื่อมั่นในความแตกต่างและการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การแสวงหาความรู้ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานที่รับผิดชอบ ห้า การส่งเสริม สืบค้น และนำศักยภาพที่ดีที่สุดของบุคลากรในองค์กร มาปรับใช้กับองค์กร เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรการเรียนรู้ หก การมองประเด็นในทุกแง่มุม และมีมุมมองใหม่ๆเสมอ ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานและองค์กร การแสวงหาและใช้ประโยชน์จากข้อมูลป้อนกลับทุกเรื่อง แปด การเรียนรู้จากความผิดพลาด เก้า การเปิดรับต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ การกำหนดกรอบความสามารถในการปฏิบัติงาน Competency นั้นสามารถจำแนกได้เป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง Core Competency คือ ความสามารถในการปฏิบัติงานหลักขององค์กรนั้นๆ โดยบุคลากรทุกคนในองค์กรต้องมีคุณสมบัติแห่งความสามารถที่เหมือนกัน เพราะความสามารถและคุณสมบัติที่โดดเด่นเหล่านี้ จะเป็นตัวผลักดันให้องค์กรบรรลุสำเร็จเป็นองค์กรการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง Technical Competency คือ ความสามารถในการปฏิบัติงานเฉพาะด้าน หรือความสามารถตามลักษณะงาน ซึ่งมีขั้นตอนความสามารถแตกต่างกันไป ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหรือคาดหวัง ความสามารถประเภทนี้จะสะท้อนถึงความลึกซึ้งของความสามารถที่บุคลากรต้องมีก่อนที่จะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานและในขณะที่กำลังปฏิบัติงาน สาม Professional Competency คือความสามารถในการปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพที่พนักงานในแต่ละระดับ หรือในแต่ละตำแหน่งงานต้องมี และจะแตกต่างกันไปตามสายงานที่รับผิดชอบ รวมถึงต้องรู้จักแก้ปัญหาและรู้จักป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งในการปฏิบัติงานและในองค์กรด้วย